สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงรู้เรื่องรวยเจอได้ กับแม่เพี้ยนนะครับ แม่เพี้ยนเพิ่งกับฝันว่าลูกขาพ่อบ้านตาย ก็มั่นใจในเลขอายุนะครับ ของงวดวันที่1 มีนาคม67นะครับ เพิ่นที่อายุของพ่อผู้ตายในเท่าใดก็ตามไปฟังนำกันครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาในแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิให้มาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่เพี้ยนนะคะ แม่เพี้ยนเพิ่นว่าฝันแล้วฝันแล้ว แต่ว่าสิบ่เว้าความฝันให้ฟังสิบอกแต่ตัวเลขนะคะเว้าแต่ตัวเลขเป็นเลขบ่หลายเลขแค่สองคู่สิเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
อมไว้
อมก็บ่ได้
กลมยังลูก
กินง่ายแล้วอมในมะขาม
ไม่ได้กินง่ายแล้ว
บางเที่ยงคืนจักสิได้กินบ่ได้กินนะ
เขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้นในมะขามเอิ้นแบบ
ฟ้า
ขัวบักขาม
ฟ้าลั่น
เอิ้นแบบมีระดับไหมเขาเอิ้นหยังของ
ว่าก็จักแล้วบัดนี้
มีการมีระดับก็มีระดับอีก
เอ้ยขวมันอยู่
อันใดระดับบ่ระดับก็บ่รู้แล้ว
แต่ว่าขวง่ายบักขามคนนี้
บอคนไทยไหม โอ้ยลืมแล้วลืมแล้ว
คนไทยเขาเอิ้นในมะขามคือเก่าเม็ดมะขามคือเก่า
แม่ปันก็จะเป็นอย่างดอกแม่ปันมิตรหัว
หรือสิเว้าอยู่ ฮะ
ถ้าได้ถามอย่างนี้มิตรหัวจะเป็นเส้นตื้นให้ เห็นหนาแม่เพี้ยนอดบ่ได้เบรกลากลอกคนนี้น่ะ อย่างนี้ว่าแม่เพี้ยนฝันแล้วแม่เพี้ยนว่าบ่บอกความฝันฝันจังไดบ่บอกสิบอกเป็นโตตะโตเลขแม่นบ่แม่
นะ
สองคู่พ่อได้ค่ากับเขาวค่าน้ำค่าไฟมาสั่นยามานะรวยลูก เพิ่นว่าเพิ่นบ่เว้า
บ่ให้ทายลูกเด้ให้
ถ่ายใส่แม่ปันเนาะเออถ่ายแม่พานพุ่นละขึ้นทั้ง ป่าเลย
โอ้ ยผู้ใดก็ทายมันโลด
ได้กระทายไปโลด
เอามันถือโอ้ยก็ดีแท้ตัว
มากินกล้วยมากิน
ฝันเห็นนั่นผู้ตายล่ะอันผู้หนึ่ง ผู้หรือสิอันเว้าความฝันให้ฟังอยู่เตียวก็ได้สันเด้อ
เว้าโลดจังไดก็เว้าแล้วก็เว้าโลด
เพราะว่า เออ
เอาจังได๋ก็เว้าก็เว้ารถแม่มันสิบ่ได้พาหาหน้าที่เว้ารถ
ว่ามันถูก
เอาเนาะ
อันฝันว่าพ่อกับลูกวิเฮียนเขาล่ะฝันว่าลูกชายขาพ่อปะนะ
ค่ะ จ้า
ฝันว่าขาพ่อแต่ว่าทางบ่เห็นศพหรอกทางว่าขาพ่อแล้วปาดเอาเลือดใส่ถ้วยซะนี่ละ
อืมปันตะยานแท้
อันเอามาสิมายอมแหปะนะมันก็เอาแหลงจุ่มอีหลีล่ะ <laughs> แต่ว่าบ่เห็นศพพ่อมันเด้แต่ว่า
เสียวเลือดพอ
ตะลูก ว่าตะลูกขา
เสียวเลือดพอไปย่อมแห
เอาเลือดถ้วยใหญ่เติบละว่าไปยอมสิไปยอมแหปะนะเอาแหลงจุ่มอีหลีล่ะ บัดนี้โดนเติบ มันคือมันอยู่ยืนอยู่อ่างน้ำแต่ว่ามันสิมี
กินได้เหรอ
ช่องที่เหนือน้ำขึ้นมานะมันเลยไปยืนอยู่หันเดินโทรศัพท์อยู่หัน ข้าวหนึ่งมาเลยว่าแม่ตำบักหุ่งให้กินได้ปะนะเออตำเขามาว่าซั่นเลยยื่นบักหุ่งให้บักหุ่งนั่นก็แดงเลยเด้
อื
แดงอยู่
ม
แดงก็จะหุ่งสุกนี่แหละแต่เฮาสับมันก็บ่เละ ก็เลยมาตำสู่ให้มันกิน มันก็เลยเอาแหไปลงในถ้วยเลือดนั่นล่ะ
ค่ะ
อันนี้อันพอดี อายหนึ่งเราตายแล้วล่ะเราอยู่ขุมทางนั่นล่ะเราตายแล้ว เราเลยมาเราขึ้นมาเรามาเราเลย ว่า ให้ลูกชายว่าคือเฮ็ดไปทั่วแท้นะเราก็เว้าส่ำนั้นล่ะ
อืม
ผู้ที่ตายแต่ว่าแต่ก่อนเราเป็นอปพลเนาะเป็น
จ้าจ้า
เราก็ใส่สุดทหารเรามาแล้วเราขึ้นมาเราเลยมาหาเราเลยบอกกับลูกชายว่าเอ้า อันที่เฮ็ดไปทั่วแท้ว่าซั่นว่าเราเว้าส่ำนั้นล่ะ แต่ว่าอันผู้พ่อมันอยู่เฮือนน่ะอายุ53ปี ผู้ที่เพิ่นตายนั่นเพิ่นอายุ57ปี
เรา
ก็ตีตามอายุ
ผู้ที่ลูกผู้ที่
ตีอายุเลย
53
ลูกผู้ที่
ลูกชายนั่นลูกชายน่ะอายุ27ปี
บอกนี่บ่แม่นซ้ำในซ้ำนี้คนคิงลุกบอกนี่เพียง
อืม
บอก คนคิงลุกเลยนะ
อืม
ฝันกะฝันขอนแก่นคือเก่าล่ะฝันเป็นเรื่องเป็นเล่า
ฝันแตะมือใด
ฝันเมื่อก่อนนี่ฝันเมื่อก่อนขึ้นก่อน
คนคิง stand up ฟองเบ้าฟองกดคิงลุกพี่น้องเอ้ยปัจจุบัน
เฮาย่านลูกว่าเอ้าคือกล้าฆ่าพ่อว่าซั่น
ของจริงเนาะ ขายอยู่เฮียนหลังใด
บ่ฮู้ว่าเฮือนหลังใดแต่ว่าบ่แม่นเฮือนหลังนี้หรอก
อื
แต่ว่า
ม
ฮู้แต่ว่าฆ่า แต่ว่าหังบ่เห็นศพแต่ว่าหังเห็นได้เลือดอยู่
จ้า
มีเลือดอยู่ว่าเลือดพ่อเขาล่ะ
ค่ะพ่ออายุ53
แม่นพ่ออายุ53ปี
เราญาติที่ว่าตายที่ยางมาหาน่ะอายุ57
แล้วตอนเราตายเราอายุ57ปี
ก็สิได้ตียากหยังเนาะลุง
ก็บ่ตีแล้วก็อายุ
มันบ่มีแนวตีดิ
แต่อายุอ่อนตัว53กับ
เลย
ไม่ตาอายุพอคนที่ลูกขาน่ะอายุ53ลุงที่ยางมาหาที่ตายแล้วมันบ่
57
นั่น
อายุ 57แล้วลูกคนที่ลูกที่ขาพ่อน่ะอายุ
57 27ปี
27ปี
แต่ว่าลูกชายนี่คิดว่ามันสิเป็นเลขล่างอยู่ดอก27
อ๋อแม่เลยคิดว่า27เป็นเลขล่าง53กับ57เป็นเลขบนอ้าวพี่น้องขึ้นหน้าจอให้แล้ว ฝันหน่อยๆจังซี่ที่ว่าฝันคืนเดียวเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตาย้านเนาะ
แม่นไปเลย
ย้านบ่ย้านทั้งเว้าทั้งขนลุก
ย่านแล้วว่าเอ้ายังคือกล้าฆ่าพ่อแต่ว่าก็บ่เห็นศพพ่อเพิ่นดอกแต่ว่าสิเห็นเลือดอยู่เลือดเต็มถ้วยเพิ่นล่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ตายแม่นบ่
ตายแต่ว่าหังบ่เห็นศพ
เอา
ว่าพ่อตายแล้วแต่ว่าหังบ่เห็นศพ
อายุเท่าไปเห็นศพเห็นแต่เลือดอยู่ตัว
ขาพ่อเอาเลือดพ่อมาย้อมแห
แม่น
เว้ยผู้ใดสิบ่ย้านเนาะฮะ
แกนี่ยอมมึง
ได้ยอมเอาแหลงจุ่มเลือดเลยล่ะ
เอาใส่ถ้วย จุ่ม เอาเลือดใส่ถ้วยเอาแหมาจุ่ม
เนี่ยผม
เว้ยเป็นคนขอกระย้านเด้อ
ก็เอาแต่อายุล่ะว่าตีอย่างอื่นดอกคือเอาอายุ
อายุแล้วนะ
อืม
แม่เพี้ยนเป็นฝันว่าซ้ำนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอายุเพิ่นนั่นล่ะ
คันแม่หอยนางฟังสลอยอยู่นี่บ่ฝันได้อตะเนี่ย
เพิ่นก็ว่าเอาแต่อายุนั่นล่ะ หรือว่าพี่น้องสิตีได้หลายกว่านี้ก็ตีเอาเด้อครับเด้อแม่เพี้ยนเพิ่นบ่ตีให้เพิ่นว่าเอาอายุโลดบ่ได้ตียากว่าซั่น
เอาอายุโลด
อายุพอผู้ลูกขาเนี่ยอายุ53ลุงผู้เพิ่นมาหามมาถามว่าเป็นหยังคือเฮ็ดจังซั่นน่ะลุงก็ตายแล้วอายุ57ผู้ลูกชายผู้ขาพ่อเนี่ยอายุ27แม่เพี้ยนว่า27อาจสิเป็นเลขล่าง53 57อาจสิเป็นบนแม่นบ่แม่
แม่น
อันนี้ความฝันนะครับเด้อ
คิดว่าจังซั่นล่ะ
แต่ว่าในนี้บ่มีเลข3ตัวจักตัวนะ
เว้าสู่กันฟังนะครับใช่บ่ใช่บ่มีผู้ใดรู้นะครับเด้อ
แต่ว่าเพิ่นตายแล้วก็สิเป็นศูนย์เนาะลุงเนาะ
เอาความฝันมาเว้าสู่กันฟัง ปกติแม่เพี้ยนเพิ่นสิฝันเป็นโตนะ
อันนี้ก็ซ้ำเป็นโตล่ะ
บอก
วันนั้นฝันเห็นลุง ลุงอายุ79คือหยังน่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นจ้ะ
ลุงเพิ่นมาบ้านเพิ่น เรามาขับรถแม่เพี้ยนไปนั่งรถนำเพิ่นมันก็ออกข้างล่าง61ข้างบนก็ออก79ออกเลขเฮียนเพิ่น มันจะเป็นแบบนั้น
บัดนี้เอาแต่อายุ
อันนี้
เอาอายุเพิ่นแล้ว
27 53 57
เพิ่นบ่เกี่ยวกับเฮียนได้ไหมแต่ว่าขากันอยู่ไสบ่รู้ว่าบ่ได้อยู่เฮียน
บ่แม่นเฮือนหลังนี้ดอกแต่ว่า จักมันอยู่ไสแต่ว่าได้ค่ะแต่ว่าหังบ่เห็นศพแต่ว่าเห็นเลือดเต็มถ้วยหนึงล่ะ
ขาจนว่าตาย เลือดเต็มอยู่
ผู้แม่ยานว่าโอ้ เอ้าคือมาขาพอ จังสี่กับแม่ก็คิดแม่ก็ย่านอยู่เนาะ
ย่านแล้วเนาะผู้ใดสิบ่ย่าน
ว่าลูกมาขาพอ ตื่นขึ้นมายังตกใจอยู่
สิบ่ตื่นพุ่นติ เนาะฝันจนตื่นเลย
ตี 5แล้วว่าตื่นขึ้นมาก็ตี 5พอดี
ตื่นขึ้นมาหนึ่งเขาพอดี
มันก็เห็นว่ามันเอาหอดแหจุ่มเลือดพอมันพุ่นล่ะ
เอาสรุป
มันก็เลยย่าน
อายุเพิ่น53เนาะที่ลูกเพิ่นขาจนตายเนี่ยคุณลุงมาหามเนี่ยก็คืออายุ
57
57กับลูกชายเนี่ยอายุ27มันมี27 53 57แม่มักตัวใดผู้ฝันเนี่ย
ก็อายุพอมันน่ะล่ะ
มัก 53
53 53 กับ57กับ
กับอายุลุง
ผู้คนตายล่ะกับอายุผู้คนตายล่ะ
ไม่ซ้ำนี่นะเนาะลุง
อันนี้ความฝันนะครับเด้อ
ความฝันบ่แม่นเรื่องจริง
คัน แม่เพี้ยนเพิ่นมั่นใจเพิ่นก็สิซี้โตเปี้ยงลงมาโลดดอกอันนี้เพิ่นบ่มั่นใจนะครับเพราะว่าเป็นความฝันฝันเกี่ยวกับอายุ
มันก็มี2คู่3คู่
แต่ปกติใกล้วันเกิดเพิ่นหันฝันเห็นเพิ่นมันมักจะออกเลย
โอ
ลูกชาย้
ปกติ
แต่ว่ามันก็บ่ทันถึงวันเกิดเพิ่นวันเกิดเพิ่นสิเดือน พฤษภาลูกชาย
อ๋อลูกชายนี่คันฝันเห็นวันเกิดมันสิออกอายุเพิ่น
เนี่ยถ้าฝันเห็นเล่านั่นถ้ามันใกล้วันเกิดมันสิออกอายุกับพศเรา ปกติเนาะ
คือคนคิงลุกตลอดเลยแม่เพี้ยน
เพิ่นย้านเนาะ
มันย่านเนาะย่านว่า
บ่
ฝันเป็นตาย้านก็ได้มันข่อยก็ย้านดิ
เพิ่นเว้าแล้วคนคิงลุกนี่มันก็น่าสนใจอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ย่านลูกชายย่านว่า
พุ่นน่ะขนคิงแขนสิปลุกเบิด
ตื่นขึ้นมายังย่านอยู่มันจังได๋จังกล้าฆ่า
คนคิงเพิ่นลุก
อ้าวมี 53 57 27เด้อค่ะ27เพิ่นเน้นล่าง 53กับ 57 เน้นบนนะคะ
พ่อมันว่า คิดว่าล่างนั่นล่ะสอง
ให้โชคให้มานเด้อฝัน
โชคให้มาทุกคนนั่นล่ะ
ร้ายกลายเป็นดีให้โชคดีเด้อค่ะอายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่เพี้ยนนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่เพี้ยน ฝันว่าพ่อบ้านตาย มั่นใจเลขอายุ วันที่1 มีนาคม 67นะครับ อายุพ่อผู้ตายเนี่ยก็53อายุลูกผู้มาหามก็57นะครับ อายุลูกผู้ขานั่นก็27นะครับ เพิ่นก็27เพิ่นเน้นล่างนะครับ แต่ว่าอายุ พอ53กับ57ของลูกนี่ก็ นี่ก็บนนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ ก็คงจะยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ